ครูกำหนดไว้ก็คือจะมีทั้งหมดสิบหัวข้อนะครับ มีหัวข้อชิ้นงานทั้งหมดสิบหัวข้อ ดังนั้นก่อนอื่นครูขอสอบถามว่าทุกคนได้เข้าไปสร้างอัลบั้มที่เป็นชื่อเรากับชื่อเพื่อนเราหรือยังครับ
สร้างสร้างแล้วครับ
เข้าไปสร้างแล้วเนาะ
ครับ
ขอสอบถามหน่อยนะอ่าอย่างมหาชัยคู่กับใครเอ่ย
คู่กับศิลปชัยครับ
อ่ากับศิลปชัยเนาะ กับศิลปชัยอ่าใครอีกครับอ่าแจ้งคู่หน่อย ครับอย่าง
อนุพันธ์คู่กับ เอ่อ ภควัฒน์ครับ
อ่าณดาคู่กับใครครับ
อินทุกรค่ะ
อ่ากับอินทุกรเนาะ ทุกร อ่าต่อมา ใครอีกครับ ฮัลโหล
อนุพันธ์คู่กับภควัฒน์ครับ
อนุพันธ์คู่กับใครนะครับ
ภควัฒน์ครับ
อ่ากับภควัฒน์เนาะ
ครับ
อ่าแล้วก็ใครอีก อ่าศิริยาคู่กับใคร ฮัลโหล
อลิสลา
ศิริยา กับ กับใครนะครับ
วริศรา วริศราค่ะ
กับวลิศราเนาะ
ค่ะ
กับวลิศรา อ่าแล้วก็สุมิตาคู่กับใครเอ่ย ฮัลโหล
ชลินทิพย์ค่ะ
สุมิตาคู่กับใคร
ชลินทิพย์
ฮัลโหล ได้ยินกูไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
อ่าเธอเธอเธอคู่กับใครทำชิ้นงาน
ชลินทิพย์ค่ะ
อะไรนะครับ
ชลินทิพย์ค่ะ
คู่กับ กับกับชลินทิพย์เนาะ โอเคไหมเพราะเสียงเธอเบามากเลยนะไมค์เธอเนี่ย
ชลิ
กับชลินทิพย์ อ่า อ่าใครอีกครับที่ยังไม่ได้แจ้งแจ้งชื่อครูหมดแล้วเนาะ สวัสดีครับ มีอะไรให้ให้รับใช้ครับอ๋อแม็กผมอยู่ไหนเนี่ย
มีหนังสือประชาสัมพันธ์ค่ะอาจารย์อาทิตย์บอกว่าแจ้งหัวหน้างานประชาสัมพันธ์
เดี๋ยวนะแป๊บนึง เอ่ออะไรเนี่ย อาสาสมัครญี่ปุ่น
ใช่
อืม วันนี้วันที่หกนะ
ค่ะ อันนี้หนูให้อ่ะ
อ่านี่สำเนานะ
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยครับขอบคุณมากครับ รับสมัครยี่สิบโอเค อ่ะมาต่อครับมาต่ออ่ะ ซึ่งตอนนี้ถ้าเราแบ่งกลุ่มกันครบหมดแล้วเนาะตอนนี้ครูสำรวจได้มีทั้งหมดห้า ห้ากลุ่มที่แจ้งครูแล้วซึ่งเรายังเหลือเพื่อนอีก ถ้าครูจำไม่ผิดน่าจะเหลืออีกสามกลุ่มเนาะที่ยังไม่ได้ที่ที่ยังไม่ได้แจ้งครูเราพอจะรู้ไหมว่าใครคู่กับใคร รู้ไหมไม่รู้เนาะถ้าไม่รู้ครูก็จะเอาห้ากลุ่มนี้จับฉลากไปก่อนนะครับส่วนที่เหลือเดี๋ยวครูจะเลือกให้ละกันนะครับเนื่องจากพอถึงวันพุธนะครูอาจจะไม่ว่างนะครับเพราะครูมีประเมิน ครูอยู่นะครับครูกลัวพอถึงเวลาปุ๊บครูอาจจะไม่ได้เข้ามาสอนออนไลน์กับพวกเธอดังนั้นวันนี้ครูก็เลยเป็นโอกาสพิเศษนิดนึงเรามาก่อนเวลานะครับดังนั้นครูจะให้จับฉลากทั้งหมด สิบหัวข้อมีสิบหัวข้อซึ่งหัวข้อสิบหัวข้อนั้นเดี๋ยวครูจะแจ้งให้ฟังก่อนว่ามีหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะต้องไปหา รายละเอียดมานะครับอย่างเรื่องที่หนึ่งที่ครูจะให้ทำนะครับก็คือเรื่องวงจร op amp นะครับซึ่งจะเกี่ยวข้องกับเบอร์ ไอ ซี เจ็ดสี่หนึ่งนะครับอันนี้น่าจะอยู่บทที่หนึ่งนะครับดังนั้นเราก็เรียนผ่านมาแล้วเนาะน่าจะเอามาใช้ทำเป็นชิ้นงานได้นะครับหัวข้อที่สองเป็นวงจรกลับเฟสของวงจร op amp แต่อันนี้ครูจะไม่ระบุเบอร์คือเราสามารถใช้เบอร์ไหนก็ได้มาทำเป็นตัวชิ้นงานครับหัวข้อที่สามจะเป็นวงจรไม่กลับเฟสวงจร op amp นะครับอันนี้เบอร์ไหนก็ได้นะครับหัวข้อที่สี่จะเป็นวงจรรวมสัญญาณโดยใช้ op amp อันนี้ก็ไม่จำกัดเบอร์นะครับส่วนหัวข้อที่ห้าก็คือวงจรสวิตช์สัมผัสโดยครูกำหนดเบอร์ไว้ก็คือ ซี ดี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับคือตัววงจรต้องใช้เบอร์ ไอ ซี เบอร์นี้ในการทำวงจรสวิตช์สัมผัสนะครับหัวข้อที่หกจะเป็นวงจร ไฟท้ายจักรยานโดยใช้ ไอ ซี Timer เบอร์ เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับซึ่งอันนี้เราก็เรียนผ่านมาแล้วเนาะน่าจะอยู่บทที่สามนะครับแล้วก็เข้าไปดูนะครับส่วนหัวข้อที่เจ็ดก็คือวงจร Astable Multi Vibrator อันนี้ก็ใช้ ไอ ซี Timer เหมือนกันนะครับห้าห้าเหมือนกันก็เป็นวงจรพูดง่ายคือเป็นวงจรไฟกระพริบเหมือนกันนะครับแล้วก็เอาบทที่สามมาใช้นะครับหัวข้อที่แปดก็คือวงจร ปรับแหล่งจ่ายโดยใช้เบอร์ ไอ ซี แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด แอล นะครับอันนี้ก็ต้องปรับค่าได้นะครับเป็นแหล่งจ่ายที่ปรับค่าได้นะครับหัวข้อที่เก้าจะเป็นวงจรกำเนิดสัญญาณอันนี้กูไม่ได้ระบุเบอร์นะครับใช้เบอร์ไหนก็ได้แล้วก็หัวข้อที่สิบคือวงจรขยายเสียง อันนี้ก็ไม่ระบุเบอร์นะครับใช้เบอร์ไหนก็ได้นะครับซึ่งวันนี้เราจะมาจับฉลาก ตามหัวข้อสิบหัวข้อนี้นะครับว่ากลุ่มไหนจะได้ทำหัวข้อไหนนะครับโดยตอนนี้เราแจ้งครูมาแล้วมีทั้งหมดห้ากลุ่มตอนนี้ ที่แจ้งครูนะอันนี้ครูทวนนิดนึงกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นกลุ่มมหาชัยกับศิลปชัยเนาะนะครับก็คือเป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองจะเป็นนาดากับอินทุกรเป็นกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สามจะเป็นอนุพันธ์กับภัควัฒน์นะครับเป็นกลุ่มที่สามกลุ่มที่สี่จะเป็นสิริยากับวลิศลาเนาะเป็นกลุ่มที่สี่นะครับกลุ่มที่ห้าจะเป็นสุมิตากับชลินทิพย์ นะครับซึ่งวันนี้ครูจะให้ห้ากลุ่มนี้จับฉลากไปก่อนนะครับส่วนกลุ่มที่เหลือเขามาแจ้งอีกทีหนึ่งเดี๋ยวครูจับฉลากให้นะครับดังนั้นเราก็ลองมาจับฉลากหัวข้อการทำชิ้นงานของรายวิชานี้เนื่องจากเนื้อหาเราเรียนครบแล้วเนาะเราก็ต้องมีการเอาความรู้ที่เรียนไปมาใช้ทำเป็นตัวชิ้นงานนะครับโดยครูจะให้สิทธิ์กลุ่มที่หนึ่งก่อนเป็นตัวจับฉลากนะครับอันนี้ครูมือซ้ายนับจากซ้ายไปขวานะครับนี่มือซ้ายกูอยู่นี่ครับนับจากซ้ายไปขวาให้กลุ่มที่หนึ่งคือมหาชัยกับศิลปชัยเอาสลากลำดับที่เท่าไหร่ อ่าเลือกเลยครับ
หกครับ
อ่าหกนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกอ่าหกจะเป็นอันนี้อ่า ครูก็จะจับให้นะครับซึ่งจะได้หัวข้อที่ห้าครับผมนะครับได้หัวข้อที่ห้านะ อ่ามหาชัยจะได้หัวข้อที่ห้านะครับ อ่าต่อมากลุ่มที่สองจะเป็นกลุ่มนาดากับอินทุกรนะครับ เอาเอาสลากลำดับที่เท่าไหร่นับจากซ้ายมือนะครับ อ่านาดากับอินทุกร เอาเอาสลากที่เท่าไหร่เอ่ย เอาตอบผู้หน่อยฮัลโหล อินทุกร นาดา ไปซะแล้ว เห็นอยู่หลัดๆเลย
เอาที่สามค่ะครูขา
อ่าที่สามนะนับจากซ้ายมือหนึ่งสองสามอ่าสามจะเป็นอันนี้
ค่ะ
นะครับ อ่าหมายเลขที่ได้ก็คือหัวข้อที่เจ็ดนะครับอ่าอินทุกรกับ นาดาได้หัวข้อที่เจ็ดนะครับ อ่าต่อมากลุ่มที่สามจะเป็นอนุพันธ์กับภควัต อ่าเอาเอาสลากที่เท่าไหร่ครับผม อ่าอนุพันธ์
เอาสองครับ
อ่า ลำดับที่
สองครับ
สองนะอ่านับจากซ้ายมือหนึ่งสองอ่าสองจะเป็นนี้ นะครับอ่า
ครับ
จะได้หัวข้อที่เก้านะครับอ่าหัวข้อที่เก้า กลุ่มสามได้หัวข้อที่เก้านะครับ อ่าที่สี่จะเป็นสิริยากับพิศลาอ้าวเลือกฉลากลำดับที่เท่าไหร่นับจากซ้ายมือ อ่าสิริยาเลือก
หนึ่งค่ะ
เอาหนึ่งเอาอันนี้เนาะอันที่หนึ่ง
หนึ่ง
อ่าเปิดได้หัวข้อที่แปดนะครับหัวข้อที่แปด อ่าสิริยาได้หัวข้อที่แปด อ่า ต่อไปกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มสุมิตากับชลินทิพย์อ่าสุมิตาเลือกสลากลำดับที่เท่าไหร่ตอนนี้เหลือหกสลาก นับจากซ้ายมือ อ่าสุมิตาฮัลโหล สุมิตา เอาเอาสลากลำดับที่เท่าไหร่นับจากซ้ายมือ
คะ เอาลำดับที่สามค่ะ
เหลือหกอัน
สามค่ะ
อะไรนะไม่ค่อยได้ยิน อันดับอันดับที่สามนะหนึ่งสองสามอ่ะสามจะเป็นอันนี้
สามค่ะ
อ่าได้หัวข้อ ที่สิบนะครับหัวข้อที่สิบ อ่าหัวข้อที่สิบนั่นเอง อ่าลงอ่า สิบหัวข้อมีกลุ่มไหนเพิ่งเข้ามาไหมไม่มีเนาะ ก็แสดงว่ากลุ่มที่แจ้งครูห้ากลุ่มนี้ได้หัวข้อตามนี้แล้วอ่าซึ่งครูขอทวนหัวข้อหน่อยนะอ่าโดยหัวข้อที่หนึ่งครูให้ทำวงจร op amp โดยใช้เบอร์ เจ็ดสี่หนึ่งนะครับ เบอร์ ไอ ซี op amp เจ็ดสี่หนึ่ง ส่วนหัวข้อที่สองเป็นวงจรกลับเฟสอันนี้ไม่ระบุเบอร์ใช้เบอร์อะไรก็ได้แต่เป็นวงจร op amp นะครับหัวข้อที่สามเป็นวงจรไม่กลับเฟส ใช้เบอร์ไหนก็ได้ไม่ระบุเบอร์เหมือนกัน หัวข้อที่สี่เป็นวงจรรวมสัญญาณโดยใช้ op amp นะอันนี้ไม่ระบุเบอร์เหมือนกันแล้วก็หัวข้อที่ห้าเป็นวงจรสวิตช์สัมผัสโดยใช้เบอร์ ไอ ซี ซี ดี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะครับหัวข้อที่หกเป็นวงจรไฟท้ายจักรยานโดยใช้ ไอ ซี Timer เอ็น อี ห้าห้าห้า นะครับหัวข้อที่เจ็ดจะเป็นวงจร Stable Multi Vibrator ใช้ C Timer เหมือนกันโดยใช้ เอ็น อี ห้าห้า เหมือนกันนะครับหัวข้อที่แปดเป็นวงจรปรับค่าได้โดยใช้เบอร์ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด แอล นะครับหัวข้อที่เก้าเป็นวงจรกำเนิดสัญญาณนะครับอันนี้ไม่ระบุเบอร์แล้วก็หัวข้อที่สิบเป็นวงจรขยายเสียงไม่ระบุเบอร์นะครับ ซึ่งในสิบหัวข้อนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมเกี่ยวกับเรื่องทำหัวข้อนี้ มีไหมครับ อ่าถ้าไม่มีอ่าครูพูดต่อในสัปดาห์นี้ครูจะให้ส่งรูปวงจรสามรูป นะครับซึ่งรูปที่หนึ่งจะเป็นรูปวงจรของหัวข้อที่เราจับไปเมื่อกี้นะครับรูปที่สองจะเป็นวงจร ลายอุปกรณ์คือตำแหน่งที่อุปกรณ์ลงในปิ้น นะครับคือด้านบนอ่ะพูดง่ายคือด้านบนปิ้น รูปที่สามคือลายทองแดงหรือด้านล่างของปิ้นนะครับ นักศึกษาต้องส่งรูปวงจรให้ครูสามรูปนี้นะครับ โดยเราเรียนวงจรไม่ใช่เรียนโปรแกรมเขียน เขียนลายทองแดงแล้วเนาะ Circuit Wizard กับอาจารย์ชัยชนะ เอาความรู้เหล่านั้นแหละมาเขียนรูปวงจรให้ครู นะครับให้มันได้ลายอุปกรณ์ลายทองแดงนะครับลายวงจรแล้วก็เขียนเสร็จแล้วก็กลับให้มันได้ได้ได้อีกสองลายที่เหลือนะครับซึ่งถ้าเรากลับได้ครูคิดว่าเราก็จะมีงานส่งครูในอาทิตย์นี้นะครับซึ่งอาทิตย์นี้ครูให้ส่งแค่สามรูปนี้แหละนะครับส่งได้ไหม ได้เนาะ
ได้ครับ
ไม่มีปัญหา
พอได้ครับ
เออถ้าได้ก็ให้ส่งเข้าไปในอัลบั้มที่เราสร้างไว้เป็นชื่อเรากับชื่อเพื่อนเรานะครับเพราะถึงเวลาปุ๊บครูจะเข้าไปตรวจงานในอัลบั้มนั้นนะครับซึ่งถ้าเกิดอ่าครูแนะนำหน่อยนึงถ้าเกิดวงจรมันยากไปครูไม่แนะนำอย่าไปเลือกนะครับถ้าเลือกวงจรนั้นแล้วมันมันซับซ้อนมากเกินไปอย่าไปทำให้พยายามเลือกวงจรที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้เลือก อันดับที่สองคือเลือกแล้วต้องหาซื้ออุปกรณ์ได้ เข้าใจไหมไม่ใช่พอไปถึงเวลาปุ๊บเราไปซื้ออุปกรณ์อาจารย์ครับตัวนั้นก็ไม่มีตัวนี้ก็ไม่มีแสดงว่าวงจรนั้นใช้งานไม่ได้ นะครับอันดับที่สามก็คือ วงจรนั้นพอเอามาประกอบแล้วต้องใช้งานได้เพราะครูจะให้นำเสนอ ใช้เวลาทำสี่อาทิตย์อาทิตย์ที่สี่จะให้นำเสนอ นำเสนอออนไลน์นี่แหละนะครับดังนั้นเป็นไงเราก็ต้องมีข้อมูลหน่อยนะก็ไปหาข้อมูลนะครับแล้วเอามานำเสนอในสัปดาห์ที่สี่ เรามีเวลาทำชิ้นงานสี่อาทิตย์นะครับ อาทิตย์นี้ให้ทำอะไรส่งลายวงจรลายอุปกรณ์และก็ลายทองแดง ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับเหลืออีกสามสัปดาห์ พอถึงเวลาปุ๊บก็จะให้เริ่มประกอบประกอบเสร็จก็ลงอุปกรณ์ลงอุปกรณ์เสร็จก็นำเสนอในสัปดาห์สุดท้าย ดังนั้นหวังว่าพอถึงสัปดาห์สุดท้ายเราคงมีงานส่งครบเนาะ นะครับซึ่งแต่ละสัปดาห์ครูจะเก็บห้าคะแนนนะครับ ห้าคะแนนอย่างอาทิตย์นี้ให้ทำอะไรครับส่งสามลายเนาะลายวงจรลายอุปกรณ์ลายทองแดงถ้ากลุ่มไหนส่งครูก็ให้ห้าคะแนนถ้ากลุ่มไหนไม่ส่งเป็นไง คะแนนก็จะหายไปห้าคะแนนนั่นเองครับดังนั้นก็รบกวนนักศึกษาส่งให้ครูด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับส่งงานให้ครูด้วยนะครับเราจะได้มีคะแนนในการตัดเกรดง่ายขึ้น นั่นเองนะครับมีใครสงสัยอะไรไหมครับ สงสัยไหมหัวข้อตัวเอง คิดว่าทำได้ไหมนี่อืม อย่างมหาชัยหัวข้อที่ห้า
ครูคะพูดชื่อวงจรมาใหม่เลยค่ะ
หัวข้อที่ห้าเป็น ไอ ซี วงจรสวิตช์สัมผัส ซี ดี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
วงจรที่เจ็ดครูคะ
ของระดาน่าจะเป็นวงจรที่เจ็ด วงจรที่เจ็ดจะเป็นวงจร stable multi vibrator พูดง่ายคือเป็นวงจรผลิตความถี่โดยใช้ ไอ ซี timer เนี่ย
ศิลปชัยเพิ่งเข้ามาครับ
ศิลปชัยก็คู่กับมหาชัยไม่ใช่เหรอ อ่าก็ถามมหาชัยมหาชัยเขาตั้งแต่แรกแล้ว
ได้ ได้ได้วงจรอะไรครับได้วงจรอะไร
ก็ได้หัวข้อที่ห้าไงวงจรสวิตช์สัมผัสไง โดยครูกำหนดเบอร์ให้ใช้ ซี ดี สี่ศูนย์หนึ่งหนึ่ง เป็นวงจร ต้องมี ไอ ซี เบอร์นี้ในวงจรด้วย นั่นเองส่วนวงจรไหนที่ครูไม่ได้ระบุเบอร์ก็แสดงว่าเราสามารถเอาเบอร์อื่นใส่เข้าไปได้นะมีแค่หัวข้อที่หนึ่ง หัวข้อที่ห้าหัวข้อที่หกเจ็ดและก็แปดที่ครูระบุเบอร์ ที่เหลือเอาเบอร์ไหนก็ได้ไม่ได้จำกัดนั่นเองนะแต่ที่สำคัญคือ เป็นไงต้อง ประกอบได้เนาะต้องหาซื้อได้และสุดท้ายทำแล้วมันใช้งานได้ นะครับ ถ้าทำไม่แล้วใช้งานไม่ได้ครูหักคะแนนออกเพราะคะแนนชิ้นงานครูจะเก็บทั้งหมดสามสิบคะแนนครับเป็นคะแนนชิ้นงานในรายวิชานี้ ครับมีใครสงสัยอะไรอีกไหมครับถาม ไม่สงสัยแล้วเหรอ
ไม่ครับ
โอ้ยไม่ไม่สงสัยแต่ตอนทำจริงเนี่ยโอ้ปวดหัวมากเลยนะนะครับอันนั้นก็ไม่มีอันนี้ก็ไม่มี คือข้อแนะนำที่ครูจะแนะนำก็คืออย่าเลือกวงจรที่มันซับซ้อนมาก เพราะถ้าเกิดซับซ้อนมากเราจะประกอบไม่ได้ความหมายครูครับอันดับที่สองก็คือต้องหาซื้ออุปกรณ์ได้นะ เลือกวงจรมาแล้วหาซื้ออุปกรณ์ไม่ได้ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะสุดท้ายเราก็ทำเป็นตัวชิ้นงานไม่ได้ใช้งานไม่ได้นั่นเองนะครับดังนั้นก็รบกวนพยายามเลือกหัวข้อที่มันโอเคนะครับที่คิดว่าตัวเองสามารถทำได้หาซื้ออุปกรณ์ได้ แล้วก็ประกอบได้ไม่มีปัญหานะครับ ดังนั้นก็งั้นก็ พอพอหาสามรูปให้ครูเสร็จปุ๊บ โยนไฟล์เข้าไปในงานอัลบั้มที่เรามีชื่อเรากับเพื่อนเรานะเดี๋ยวครูจะเข้าไปดูก่อนนะครับถ้ามันทำถ้ามันเลือกมาแล้วครูคิดว่าทำงานไม่ได้ครูจะให้เปลี่ยนหัวข้อ นะครับ จากหัวข้อที่เราส่งมาให้ครูนะครูจะเปลี่ยนนะ นะครับเพราะบางบางอย่างเธอเลือกมายากเกินไปก็มันอาจจะทำไม่ได้ พอถึงเวลาจริงซื้ออุปกรณ์ไม่ได้อีกดังนั้นครูก็จะให้เปลี่ยนหัวข้อไปนั่นเองนะครับดังนั้นอาทิตย์นี้ให้ส่งรูปวงจรให้ครูสามรูปเท่านั้นเองยังไม่ต้องไปหาซื้ออุปกรณ์นะแต่ต้องหนึ่งยังไงคิดว่าเราประกอบได้เนาะสองหาซื้ออุปกรณ์ง่าย สามก็คือใช้งานได้จริงนะครับให้มันได้สามหัวข้อนี้นะครับถ้าครบสามหัวข้อนี้ครูคิดว่า ชิ้นงานเราได้เต็ม ซึ่งคะแนนชิ้นงานจะได้คะแนนเท่ากันทั้งคู่ นะครับอย่างเช่นคะแนนกลุ่มเราได้สามสิบคะแนนก็ได้ได้สามสิบคะแนนทั้งสองคนครับแต่ถ้าได้ศูนย์เป็นไงก็ได้ศูนย์ทั้งสองคนเหมือนกัน นะครับดังนั้นก็ฝากด้วยนะครับติดตามงานให้ครูหน่อยครับอาทิตย์นี้ให้ส่งสามรูปก็ส่งงานให้ครูด้วยนะอย่าลืมครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับถามได้
ส่งถึงวันไหนครับเนี่ย
ถ้า ก็ส่งไม่เกินวันจันทร์ของเราไง
อ๋อครับ
ใช่ไหม ในในทุกสัปดาห์ครูให้ส่งได้ไม่เกินวันไหน ไม่เกิน
วันจันทร์ครับ
ครับนั่นแหละครับดังนั้นอย่าส่งเกินวันจันทร์เพราะถ้าส่งเกินวันจันทร์ครูก็จะหักไปเรื่อย
จันทร์
เพราะเราส่งงานไม่ตรงเวลาครูจะหักคะแนนออกส่วนหนังสือคิดว่าห้องเราส่งครบแล้วเนาะตอนนี้ครูนับน่าจะครบหมดแล้วล่ะ น่าจะส่งทุกคนแล้วเมื่อกี้ก็ สมบัติเพิ่งมาส่งครู ครูก็เลยว่าน่าจะครบแล้วอืมนะครับไงก็รบกวนอาทิตย์นี้ส่งงานให้ครูสามรูปนะครับโดยส่งเข้าไปในอัลบั้มที่เราสร้างขึ้นที่มีชื่อเรากับเพื่อนเรานะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาปุ๊บเดี๋ยวครูจะเข้าไปเช็ค นะว่าเราส่งงานโอเคไหมถ้าโอเคพอสัปดาห์หน้ามาครูก็จะ อธิบายในส่วนที่เราต้องทำต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งวันพุธเราอาจจะไม่ได้เจอกันนะเพราะครูพอดีครูมีประเมินครูก็เลยว่าสงสัยวันพุธครูอาจจะได้ไม่ไม่ได้มาออนนะครับดังนั้นไม่ต้องแปลกใจนะถ้าเกิดไม่เห็นครูนะครับครูติดประเมินอยู่นะครับดังนั้นครูก็เลย รบกวนมาคุยวันนี้ก่อนนั่นเองนะครับส่วนกลุ่มที่ยังไม่เข้ามาเดี๋ยวครูจะจับฉลากให้แล้วกันแต่ที่สำคัญก็คืออย่าลืมไปสร้างอัลบั้มที่เป็นชื่อเรากับชื่อเพื่อนเราไว้เพราะตอนส่งงานเราต้องอาศัยในในการส่งเข้าอัลบั้มนั้นเองนะครับก็ฝากไปบอกเพื่อนหน่อยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเข้าออนไลน์ในวันนี้ครับ ส่วนหัวข้อเดี๋ยวครูจะจับรอ นั่นเองครับอ่ามีคำถามไหมเอ่ย อ่าถ้าไม่มีครูก็ไม่รบกวนเวลาเราแล้วล่ะก็น่าจะสมควรแก่เวลา นะครับก็คงพูดกันเพียงเท่านี้ครับผม ก็บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ใน